กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการพึ่งพาอาศัยค่ะ โครงการโรงพยาบาลมีสุข เป็นหนึ่งในหลากหลายโครงการของมูลนิธิกระจกเงา โดยมูลนิธิได้ร่วมกับสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ที่รับรักษาผู้ป่วยเด็กที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง สิบแปด ปี เปิดรับอาสาสมัครจากภายนอก เพื่อเข้ามาช่วยพัฒนาวิธีคิดรูปแบบกิจกรรม เพื่อเพิ่มความสุขและลดสภาพความตึงเครียดของสภาพแวดล้อมในโรงพยาบาล สาเหตุที่ทำให้เกิดโครงการนี้เกิดขึ้นมาจากเด็กที่เข้ามารักษาตัวในโรงพยาบาล ไม่สามารถอยู่ใกล้ชิดกับผู้ปกครองได้ จึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ เนื่องจากเกิดความรู้สึกว้าเหว่ทำให้พฤติกรรมของเด็กเปลี่ยนไปจากเดิม เพราะเด็กต้องการความดูแลเอาใจใส่เป็นพิเศษ เพื่อช่วยลดความกลัวและความเจ็บป่วยที่กำลังเผชิญอยู่
โครงการโรงพยาบาลมีสุขเกิดขึ้นด้วยเหตุผลและแรงบันดาลใจหลายประการ ทั้งสถานการณ์ความตึงเครียดในระบบการให้การรักษา ซึ่งได้รับผลกระทบจากปริมาณของคนไข้ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากนโยบายหลักประกันสุขภาพ ทำให้เกิดเรื่องความไม่สอดคล้องกันระหว่างปริมาณบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ป่วยแล้ว ความคาดหวังของฝ่ายนโยบายที่ต้องการยกระดับมาตรฐานการให้บริการทางการแพทย์ ไปสู่การบริการทางการแพทย์ด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ซึ่งแน่นอนว่าความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลบางแห่ง และนโยบายด้านคุณภาพการบริหารทางการแพทย์ ดูจะขัดแย้งกันในตัว แต่อย่างไรก็ตามมีกุญแจอยู่ดอกหนึ่งที่มีผู้ไขปริศนาที่ยากลำบากนี้ได้แล้ว กุญแจดอกนั้นคือ อาสาสมัคร อาสาสมัครในโครงการได้เริ่มต้นสร้างพื้นที่ความสุข และลดพื้นที่ความทุกข์ ในพื้นที่โรงพยาบาลเด็ก สาเหตุที่เราเลือกที่จะสร้างพื้นที่ความสุขให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กก่อน ก็เพราะเด็กเป็นกลุ่มวัยที่เข้าถึงได้ง่าย และสามารถเปิดใจรับสิ่งแปลกใหม่ที่เข้ามาได้ ซึ่งการสร้างเสียงหัวเราะ สร้างรอยยิ้มให้กับเด็กๆ จะสามารถนำไปสู่การเปิดรับอาสาสมัครของกลุ่มเป้าหมายต่อไปได้
ตอนนี้ก็มีพวกจิตอาสานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่จิตอาสาเนี่ยเข้ามาทางศูนย์ส่งเสริม ซึ่งเข้ามาช่วยทางด้านกิจกรรมของเราได้มากเลยค่ะ แล้วก็ก็รู้สึกชื่นชมมากเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลย แล้วก็ท้ายนี้ก็อยากจะพูดในนามของตัวแทนของเด็กป่วยนะคะ ว่าเด็กป่วยคนหนึ่งที่เขาป่วยเนี่ยเขาป่วยแค่ร่างกายเท่านั้นค่ะ แต่จิตใจก็ยังต้องการการดูแลจากพี่ๆทุกๆกลุ่มนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสุนทยาจิตรมครับ ชื่อเล่นชื่อนางงามครับใจที่พี่พี่อาสาสมัคร มาเล่นบิงโกและระบายสี เราผมอยากให้พี่พี่มาอีกครับผมครับ
หนูอยากให้พวกพี่ๆพา พวกอาสาสมัครมาเล่นกับพวกเด็กๆอีกค่ะ
มาให้เขามาใหม่แล้วทำกิจกรรมเยอะๆอีก
เล่นค่ะ ค่ะหลายครั้งเขาก็ดีขึ้น เขาก็รู้สึกว่าชอบดีใจเล่นมาค่ะ ก็ดีใจค่ะ แบบสบายใจแบบว่าเราก็คลายเครียดไป อย่างหนึ่งค่ะ พาเล่นพาอะไรไม่ให้เราคิดมากคลายเครียดนะคะ ก็สบายใจไปอย่างหนึ่งค่ะ
นี้เขาเห็นเราเขาดีใจ ก็รู้สึกประทับใจว่าเออเรามาแล้ว เด็กเขาดีใจนะคะแล้วก็เอาของเล่นมาให้เขาได้พูดได้คุย นะคะ แล้วก็ได้ เอ่อได้เห็นสภาพที่เขา แสดงซึ่งกันและกันในระหว่างเด็กป่วย คุณพ่อแม่เขาก็ดีใจที่เห็นเรามามาทำให้ลูกเขามีความสุข เด็กๆดีใจค่ะ เวลาพวกเรามานะคะ ทุกคนที่มาได้เห็นเด็กจะ มาแล้วมาแล้วค่ะ
ก็เป็นอาสาสมัคร ในโรงพยาบาลนะคะ มีสองที่คือโรงพยาบาลเด็กแล้วก็ที่นี่คือโรงพยาบาลรามาธิบดี พอหลังจากที่เราได้มาร่วมกิจกรรมกับเขาอย่างเงี้ย จริงอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถที่จะทำให้ให้โรคร้ายที่เขาเป็นนี่หายขาดได้ แต่ว่าอย่างน้อยก็คือเราได้ช่วยให้เขาลืมความเจ็บปวดไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นช่วงช่วงขณะหนึ่งก็ตามเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก รู้สึกว่าเออภูมิใจว่าเราได้ทำอะไรเพื่อเพื่อนมนุษย์ของเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว เท่าที่เห็นนะคะ ครั้งที่สองที่กลับไปเนี่ยเขาสดชื่นกว่าเดิมกับครั้งแรกที่เห็น เขาเขาสดชื่นแล้วรู้สึกเขา ดีใจดีใจเหมือนกับว่าทางทางจิตเขาอ่ะมันได้ฟื้นฟูอะค่ะมันได้ฟื้นฟูจิตใจว่าการป่วยทางกายเนี่ยมันมันมันไม่ไม่ถึงกับว่าจะต้องทำให้เขาหมดไปทั้งกำลังใจกำลังใจที่พอมีจากพี่ๆอาสาสมัครทุกทุกคนที่มาหรืออะไรเงี้ยทำให้เขามีมีจิตที่จะสู้หรือว่าเรื่องกายที่ป่วยเนี่ยเป็นเรื่องเล็กไป ก็ก็อยากจะเชิญชวนนะคะสำหรับผู้ที่ สามารถที่สละเวลาได้สองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงเท่าที่เป็นไปได้แล้วคุณมาได้เนี่ยอยากให้ลองมาทำดู พอพอลองมาทำแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันมันมันเป็นประโยชน์มันจะเกิดปิติ ความสุขตรงนี้ค่ะที่ถ้าไม่มาทำไม่รู้ ถ้ามาทำแล้วจะประทับใจค่ะ
เราเข้ามาเพิ่มความสุขในพื้นที่ความทุกข์ แม้ว่าความทุกข์นี้มิสามารถทำให้หายขาด แต่สามารถทำให้ทุเลาเบาบางลงได้ เพื่อทำให้พื้นที่ความทุกข์ลดลง โดยการเพิ่มความสุข บุกยึดพื้นที่แห่งความทุกข์นั้น โดยสิ่งง่ายๆ ไม่ว่าเป็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ การพูดคุย และอื่นๆอีกมากมาย ที่เราจะสามารถส่งผ่านความรู้สึกนั้นให้กับเขาได้
เพราะความสุขที่ทำได้ในสิ่งที่ดี รับในสิ่งที่ดี นี่แหละคือการดูแลกันและกันด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์ พักสักครู่แล้วพบกับช่วงต่อไปของรายการค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการพึ่งพาอาศัยค่ะ จะมีสักกี่คนที่จะรู้ว่าอีกมุมหนึ่งของโรงพยาบาล ยังมีเด็กๆที่